คะ แล้วก็ เป็นไขมันโอเมก้า 3 โอเมก้า 6 ที่ได้จากโปรตีนจากเนื้อปลานะ น้ำมันมะกอก อะโวคาโดนะคะ พวกธัญพืช พวกเมล็ดแอลมอนด์ต่างๆ แล้วก็ไข่นะคะ ไข่แดง ไข่แดงเนี่ยเป็นอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงก็จริงนะคะ แต่ว่าไข่แดงเนี่ยมีประโยชน์คือมีวิตามิน หลายชนิดเลยนะคะ ที่จำเป็นต่อกระบวนการต่างๆของร่างกายนะ แล้วไข่ขาวก็เป็นไข่ที่มีโปรตีนที่ดีนะคะ โปรตีนที่ดีที่ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้เลยนะ แล้วก็ ตัวโปรตีนจากพวกอกไก่ พวกเนื้อไก่อย่างนี้นะคะ ที่ไม่ใช่พวกเนื้อแดงเนี่ยก็ ดีแล้วก็มีประโยชน์ ต่อการที่จะลดระดับน้ำตาล ในร่างกายมากๆเลยนะคะ วิธีต่อไปในการลดระดับน้ำตาลก็คือว่าการเปลี่ยนเครื่องดื่มนะคะ เปลี่ยนเครื่องดื่ม สมมุติว่าเราเคยดื่มพวกเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลหรือมีรสชาติหวานๆ พวกน้ำอัดลมหรือว่าชาไข่